สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมยางเบอร์ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ มีลูกค้ามาติดตั้งหน้าร้านก็เลยจะรีวิวให้พี่ๆทางบ้านได้ชมไปพร้อมๆกันค่ะ ทางร้านมียางป้ายแดงถอดศูนย์มานำเสนอมาแนะนำเป็นทางเลือกค่ะ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ยางปี สองพันยี่สิบสอง ปัจจุบันนะคะ ยางสี่เส้นราคา สองหมื่น บาทถ้วน รวมติดตั้งใส่ถ่วงให้เรียบร้อยค่ะ ในกรณีที่พี่ๆนะคะที่ใช้ Isuzu รุ่นก่อนหน้าปี สองพันยี่สิบ ยางขอบ สิบแปด ที่ติดมากับสเปคเดิมๆจะเป็นเบอร์ สองห้าห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ปัจจุบันนะคะ Isuzu ขอบ สิบแปด ทำยางมาขนาด สองหกห้า ค่ะ สามารถใส่เทียบเท่ากับสเปคเดิมได้เลยนะคะ หน้ายางกว้างขึ้นต่างกันนิดหน่อยค่ะ ไม่มีผลต่อการใช้งานแน่นอน เป็นสเปคศูนย์เหมือนกันค่ะ สองคันนี้ก็จะมาเปลี่ยนยางทั้งคู่เลยนะคะ ก็จะใช้เป็น สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ยางปี สองพันยี่สิบสอง Bridgestone Dueler เอช ที หกแปดสี่ ราคายางสี่เส้น ปัจจุบันอยู่ที่ สองหมื่น บาทถ้วนค่ะ ราคานี้รวมติดตั้งใส่ถ่วงให้เรียบร้อย ยางเบอร์นี้สเปคนี้แกะจาก Isuzu ขอบ สิบแปด รุ่นปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ มีของให้เลือกหลายชุดค่ะ ลูกค้าสามารถมาเลือกได้เลยที่หน้างานนะคะ ชุดนี้ก็ใหม่ไม่แพ้กันค่ะ แต่ว่าเปอะฝุ่นนะคะ ไม่ได้ทาน้ำยาเช็ดยางให้ลูกค้าได้ดู ลูกค้าก็เห็นแล้วค่ะว่ามันใหม่ เอาชุดนี้เลยค่ะ สัปดาห์แต่ละชุดนะคะ ก็จะแตกต่างกันไป พี่ๆสามารถมาเลือกได้เลย ต่างจังหวัดมีจัดส่งค่ะ ราคาที่แจ้งไม่รวมส่งนะคะ ทางร้านมี สอง สาขา สาขา สอง อยู่ที่จังหวัดชัยภูมิ อำเภอเกษตรสมบูรณ์ ทั้งนี้ที่สาขาสองนะคะ ราคาจะสูงกว่าที่ปทุมธานีประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท ลูกค้าลองเช็คก่อนนะคะ ถ้ามันประหยัด มันคุ้ม ค่อยไปติดตั้งและไปใช้บริการค่ะ สำหรับเบอร์นี้นะคะ ไม่ใช่แต่เป็น Isuzu ค่ะ สเปคเดิมๆ ขนาดขอบ สิบแปด ทุกรุ่นทุกค่ายเลย ไม่ว่าจะเป็นกระบะหรือ SUV สามารถมาติดตั้งได้ โครงสร้างยางดีๆแบบนี้แนะนำค่ะ